นี่
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเอาชีวิตรอดครับกับน้อง
นอนเถอะนอนเถอะ
กับน้องบาส <laughs> กับน้องบาสนะนี่ก็แก่นะ
นอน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  นอนนอน
ผู้ร่วมรายการนะนี่ก็แก่นะ
นอน
ช่างแม่มัน ไปนอนนะ
เออ save save เออ
พอนะครับแค่นี้
อ้าว ฝันดีฝันดี อ๋อ เฮ้ยเช้าแล้ว
<laughs> อ้าว โทษทีนะครับห้ามฟัดนะ
อ๋อบอกว่าเซิร์ฟนี้ห้ามฟัด
ห้ามห้ามฟัดนะฮะ
อุ้ยทำไมเปิด ทำไมเมื่อกี้ไม่เปิดเกมโหมดเลย เออพี่บอกว่า
นี่ นี่หิวนะฮะก็กินก่อน
นี่คือบ้าฝีใจวีซาจา
เฮ้ย
เนี่ยหมูย่างนะ
อ่าเมื่อกี้ก็ออกไปเปิดมอดมานะโอเค ไปครับ โอ้ยแหลกแหลกไม่นิดนึงเลยอะ น้องบาสเล่นลื่นเลยนะครับไปเยี่ยมน้องบาสกันนะอ่า
คนมันเยอะ
เฮ้ยบ้านมีรู
เฮ้ย อ้าวใครทุกวัน
<laughs> ไม่รู้ว่า
โอ้ยสงสัยมีไก่เหล่านี้
โอ้ย แดดยามเช้านี่มันช่างแสบตาเหลือเกินนะ โอ้ย <laughs> แดดยามเช้านี่มันช่างแสบตาเหลือเกินนะ เดี๋ยวต้องช่วยน้องบาสทุบกันนะฮะ
แค่นี้เอ้า
เอามาทุบเถอะ <laughs> ช่วยน้องบาสทุบไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าบ้านทำสวนกันนะ
บ้านนี่ยังไม่มีบ้านอยู่เลยขอภูเขาอยู่
<laughs>
เกือบลอกเอาภูเขาหมดเลยนะ ประตูบ้านกูยังสูงจริงๆ เออ
ทำสวนดีว่า
ส่วนอะไร ผมแตก
เราเป็นชาวนา
เรานะ
เป็นควาย
แค่เธอรักวิทย์ กูทำยา ไม่ดี
ไม่โหเคียวฮะ
เคี่ยวไว้
ไว้เคี่ยวฮะ
เคี่ยวไว้กินข้าว เคี่ยวเอาไว้เคี่ยว เราก็ฟาดหัวเรา
ไอ้ คนนี้มันก็พูดคำหยาบไปเรื่อยเปื่อย
ที่แกพูดอ่ะ เออ
ไม่พูด
ที่แกขายสูตรให้เราอ่ะ
ขายพ่อ
แกพูดคำหยาบแล้ว
อ้าวขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ
บาสบาสบาสไปช่วยพี่โอทำไมบาส
นายจะสร้างสวนทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย
บาสก็ไม่ช่วยพี่โอทำสวน
พี่โอปิดปิดไอ้นี่ยัง ปิดรายการยัง ฮะพี่โอ
ทำแล้วยังไม่ถึงห้าที
อ้าวก็นึกว่าปิดแล้วเนี่ย เสกของมา
เย็นแล้วนะครับแม่
นี่สวนยังกะลุง
โอ้ยตอนนี้ก็กลางวันแล้วนะครับ ก็
โอ้โหจอยเกือบจะเย็นแล้วนะ
โอ้ย แหลกมากเลยฮะ
คนถ่ายแรก
เปิดม็อดไงฮะเลยแหลก
เน็ตกากไงครับ โยโย โย
เดี๋ยวต้องเอาเคียวตัดดินก่อนนะ
เคียวพ่อของใส่ดินเหรอ
นี่ไงตัดดิน
เคียวมันไม่เกี่ยวหวยเอ้ยเกี่ยวข้าว
พูดคำหยาบแก้ว
ขอโทษแต่เอง อุ้ยเอาอะไรมาทิ้งของ
บาสบาสไปตัดหญ้ามาให้หน่อยดิ
อ้าวเป็นควายอีก
ไปไปหา หาข้าวมาให้หน่อย
เห็นกูเป็นควายอีกโอ้
<laughs>
ไปตัดหญ้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ ฟาดแม่ง ฟาดแม่ง ฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดแม่ง
เดี๋ยวขอ
เอาไปกี่เมล็ดเพชรเพชร
ขอขอ ขอตัดไปตัดหญ้านะฮะ โอเคนะฮะกลับมาแล้วนะฮะสำหรับปลูกข้าวเสร็จแล้วด้วยโตแล้วด้วยเนี่ย โอเคฮะ โอเคฮะทุบบ้านบาสก่อนนะฮะ <laughs> นะฮะ
ไอ้สัตว์
เก็บอุปกรณ์ก่อน
บาสได้ทำมันดูเฮาอ่ะ
สู้โห
สู้เฮา
อ๋อเออใช่ฮะลืมปลูกอ้อยฮะ
ห้อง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 
ห้องห้องห้อง
หงแม่งเนี่ย
เอาก็จะสู้เฮาไงห้องห้องห้องเฮาเฮา
ห้องห้องห้อง
เฮาห้อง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 
อันอันนั้นมันเห่าแล้วค่ะ
ห้องแม่งห้องแม่ง ไปห้องแม่งเลย แกพี่โอไปห้องแม่งเลย
เดี๋ยวปลูกสวนนั่ง
บัสฟังเพลงไงบัส
นะฮะเราก็มาปลูก อ้อยกันนะ
อะไรอะจ๊ะ
บาสบาสนอนดิ
เฮ้ยมันเพื่อที่สุด
กาโวกา
พระติดมันตกหลุมมันขึ้นอะ
ตกตกตก
ตกอยู่ทำไมของพี่โอครึ่งเสี้ยวแล้วทำไมหนูยังไม่ครึ่งอ่ะ ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ก็พี่อยู่ตรงภูเขา เห็นไหมเชีย
มาแล้ว
โอเคนะเชียนอนกันนะเชีย
นอนนะเจ๊นอนกันนะเจ๊
แซบนะแซบแซบนะแซบนะยังไม่ตื่นเลยนะแซบนะ สักพักก็สัตว์นะฮะ เซิร์ฟนี้ไม่สามารถพิมพ์ไทยได้
พิมพ์ได้
อ้าว มึงพิมพ์ได้แต่กูพิมพ์ไม่ได้
แต่นายฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าพี่เอาไปอย่างงี้อ่ะ ข้อนอก
เพราะพี่เป็นมอสใช่ไหม
ใช่
จ้า
อ้าวสลับกันตีเลย
<laughs> เดี๋ยวก็นะเจ๊เดี๋ยวก็จะ ถ่ายประมาณสัก ไม่กี่นาทีนะเจ๊
เกือบครึ่งชั่วโมงนะ
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะเจ๊ เขาไม่ถึงแล้วนะเจ๊
ไม่ถึงนาทีเลย
ประมาณสิบนาทีจ้ะ
ประมาณเออใช่เจ๊ประมาณสิบนาทีขอสิบห้านาทีจ้ะเจ๊เดี๋ยว
ผมใจดูเหมือนจ้า
เดี๋ยวขอเข้าบ้านนะเจ๊
ตกบ้านกู มาโดของกูอีก ออกไป
เฮ้ยอืม
ไปแล้ว
อืมอืม
ขอของ
อืม
เรียก
อืมเดี๋ยวขอหลังก็จะมาปล้นของนี่นะจ๊ะ
เอาของมา
เอฟเฟกต์เต็ม โลกาโลกา
ด้วยบ้านอาบน้ำก่อนนะจ๊ะโอ้เธอนี่ออกจะเซ็กซี่อย่างที่
อยากให้อยากให้อยากอยาก
อย อยากขยับเข้าไปใส่เธอ อยากสัมผัสและอยากลูบไล้เธอ นมใหญ่เธอว้าย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้นอนนอนเลยนอนเลยพี่เอานอน นอนเลยนอนเลย
หัวเอาดับเล็กก่อนจริง
มามามา
อ้า
เออมา
โอ้ยโอ้ยพอพอพอ
มามา
พอดาบมันแรงกว่านะเจ๊
มัดเรามา
เอ๊ะจอจีฮี
ไอ้เหี้ยเปิดบ้านกูเลย โอ้โห เมาเมาเมา
จะซีมูเซนจิงกาโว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 
ว่าเลย
กาโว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 กาโอ้ยโอ้ย
ในบ้านไงมันมาเมาใช้
เออเมื่อกี้ไปสำรวจรอบๆมานะครับ มี เอ็น พี มี
เม็ด
บ้านชาวบ้านด้วยนะครับ เจอในหีบชาวบ้านมาสองบล็อก
โอ้ย
เฮ้ยสองอันก็เลยเอามา สู้กับไอ้เหี้ยนี่นะ
โอ้
เนี่ยดาบก็เลยแรงกว่า
ยอยากแรงว่ะ
เจอมาโชคดีเจอ เอ็น พี ซี ฮะ ชาวบ้านนะ
อย่า
จะลองไหมล่ะ จะลองเหรอฮะ
ไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีให้ งั้นเอาทำดาบมาเล่นนะแทนที่ทำที่คงที่ขุดอะไรส้นตีนหิดอะไรก็มันเหอะ
เอาไปสุด
อะไรอะไร อย่าไปยุ่งส่วนกู
ว่าทำไมลำโพงดังจังวะ
ดังดิ
ลำโพงดังจับเลยดูดิ
เอ้า
เออ
เนี่ย อี
<laughs>
ได้ปล่อยเลย
นี่ก็เป็นเวลาแก้วนาทีแล้วนะคะ
ไอพี่โอ๊ตเดี๋ยวเล่นมวยทะเลกันอ่ะ มวยอากาศเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ ขอ ขอพักแค่นี้กันนะฮะ อุ๊ย เมื่อกี้
ฮะ
นะเมื่อกี้ เนี่ย ที่เปิดหีบไปเนี่ยของไอ้เฮียบาสนะไอ้เฮียบาสมันเสกมา
บั๊กไม่ใช่เหรอ
แม่งไอ้บาสเนี่ย
ดีเจ
แม่งเสกมาแล้วมาไว้ในหีบมาเต็มเลยนะ
ดีเจนั่งอยู่ข้างๆโทรศัพท์มาเปิด
เนี่ยฮะแม่งเสกเอาไว้ในหีบแล้วเต็มเลยนะเนี่ย เนี่ยผมก็ <clears throat> เลยใช้ แม่งเดี๋ยวเอาทิ้งก่อนนะ เราไม่โกงนะ
ทิ้งทำไมวะ
เราไม่โกงนะฮะ เราจะทิ้งนะฮะ ขุดดินฝังไว้ <laughs> เฮ้ยขุดดินฝังไว้นะ อย่ามาแกล้งกูไปเลย
โอ้ย
มึงเสกเพชรมาแกล้งกูเนี่ย
ขอ ขอเจ็ดก้อน
ไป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 
เฮ้ยกูด้วย ตาก่อน
นี่ไม่อยากทิ้งเลยอะอยากได้ตั้งหากอะ
หาตั้งนาน
ต้องเฝ้านะฮะ รอให้มันหายไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไอ้บ้านมาเอานะฮะ อืมก็
อ๋อนี่นี่ไทย
นะแจ๊ฮะ
อ๋อเกือบพอดี พันหนึ่งเข้านี่
เนี่ย ก็ จบตอนนี้กันนะคะ ก็
นี่หนึ่งปิด
เจอกันอี
ปิดฉาก
พี อี พี
ไอ้ไอ้บอกพักพักก่อน
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ ก็เดี๋ยวรอน้องบามสร้างเฮียอะไรกันนะค่อยจบนะ
อ่ะเล่นเล่นนะ
ต่อไปก็จะเป็น อี พีสองอ่ะ
มวยทะเล
นี่ครับมวยตกไปตายอ่ะ
ไม่ตายหรอกเกือบ
<laughs> นี่นะก็นู่นครับฝั่งฝั่งคุณบาสอ่ะฝั่งน้องบาสก็ฝั่งผมนะครับ นี่ครับ
มามามวยทะเลเอาดาบเข้าไปในตัวด้วยเอาดาบ
นะครับนายโอนะครับ
อาวุธเข้าไปในตัว
เนี่ยครับ ก็มา
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้รอเล่นเมื่อกี้รอเล่น
น้องมัดแม่งกวนตีนนะฮะ
อุ้ย อ่าไม่ต้อง
นี่ฮะ <laughs> น้องบาสก็แพ้ผมนะ
เรือ เรือมีมี
เดี๋ยวก็เจอกัน อี พี หน้านะฮะขอบคุณค่ะ
มีเลี้ยงอีพี